ถังน้ำมันสี่ใบนี้หากจะต้องทำการขนย้ายด้วยเชือกสามสิบเมตรคงไม่ใช่เรื่องยาก แต่ถ้าจะต้องยกให้ข้ามเส้นด้ายเส้นเล็กๆนี้คุณจะทำอย่างไร
ถังของเรานะครับนั่นก็คือปิ่นโตนั่นเองปิ่นโตก็จะเหมือนกับถูกบีบทำให้เป็นวัตถุก้อนเดียวกัน
หนึ่งนายกรอแล้วนะหนึ่งสองสาม
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ
กลยุทธ์ที่สามคือการใช้เชือกในการช่วยทรงตัวและสามารถผ่านอุปสรรคไปได้ครับ
และกลยุทธ์สุดท้าย
ก็คือความเชื่อใจของพวกเรานั่นเองครับ
เข้าไปกลางแล้วครับ
พี่เนตดึงเลยครับพี่เนตดึงเลย
ติดแล้วครับ
มาแล้วนะ
ไปเลย
ไปได้นะจะได้
พี่ยังอย่าเพิ่งดึง
ได้แล้ว
พบกับความตื่นเต้นเหล่านี้ได้ในโจทย์ ย้ายถังน้ำมันด้วยเชือกวิทยาสัประยุทธ์ห้ามพลาดครับ
วิทยาศาสตร์มันอยู่ในทุกที่ เราสอนเราเรียนกันได้ทุกวัน เด็กไทยวันนี้มีดีมาแข่งขันประลองความรู้กัน พอตื่นขึ้นมาวิทยาศาสตร์ทักทายเดินทางไปไหนวิทยาศาสตร์ชักพา จะสุขจะทุกข์หัวเราะหรือมีน้ำตาวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ประยุทธ์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เริ่มต้นรายการในวันนี้จะพูดถึงเทียนเล่มหนึ่งครับเมื่อมีแสงสว่างเรียบร้อยและนำเอาแสงสว่างนั้นไปจุดให้กับเทียนเล่มต่อๆไป เทียนเล่มแรกที่มีแสงสว่างไม่ได้ทำให้เทียนนั้นดับลงนะครับ เช่นเดียวกับความรู้ครับถ้าเรามีความรู้และเราถ่ายทอดให้กับผู้อื่นความรู้นั้นจะไม่ได้หมดไปนะครับแต่ว่าจะเป็นการกระจายความรู้และจะทำให้โลกใบนี้เจริญก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งครับและนี่คือวิทยาสัประยุทธ์ครับ รายการที่ได้รับการสร้างสรรค์และสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทกระทรวงศึกษาธิการ
เอาละครับถึงเวลาของความตื่นเต้นในการแข่งขันคู่ที่สี่ของสายแผ่นดินระหว่างทีมสีเขียวโรงเรียนศรีบุญญานนท์จังหวัดนนทบุรีและทีมสีส้มจุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรีกับโจทย์จะทำให้ทุกท่านต้องตะลึงย้ายถังน้ำมันด้วยเชือกซึ่งผู้เข้าแข่งขันของเราจะต้องทำการย้ายถังน้ำมันที่มีน้ำหนักถึงสิบแปดกิโลกรัมจำนวนสี่ถังด้วยเชือกเพียงสามสิบเมตรให้ข้ามผ่านอุปสรรคเส้นด้ายสามเส้นไปให้ได้ และหากทีมใดใช้เชือกน้อยกว่ากันมีสิทธิ์ลุ้นรับคะแนนพิเศษในการสับประยุทธ์ครับ และวันนี้พี่เจมส์และพี่ภาคก็พร้อมอยู่แล้วครับกับการไขรหัสลับสัประยุทธ์และการประดิษฐ์กลไกซึ่งก็มีเวลาให้ทั้งสิ้นหกชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารหัสลับสัประยุทธ์วันนี้จะเป็นอะไรครับ
โจทย์ของเราคือมันคือ
ผสมอังกฤษสไตล์โรมัน
ผสมอังกฤษสไตล์โรมัน
เอาละครับเริ่มถอดรหัสลับกับประโยคที่ว่าผสมอังกฤษสไตล์โรมันไม่รู้ว่าทีมสีเขียวจะคิดถึงอะไรอยู่แต่คุณผู้ชมก็ลองคิดเล่นๆดูด้วยก็ได้นะครับว่ามันจะถอดมาเป็นตัวเลขอะไร
ผสมอังกฤษสไตล์โรมันมันเกี่ยวกับนี่เปล่า ทีมชาติอังกฤษ นักฟุตบอลน่ะ
โอ้
โอ้โหไกลแล้วก็ทีมชาติโรมันโรมันคืออิตาลีเห็นไหม
นั่นกำลังไปไกลถึงทีมฟุตบอลแล้วเหรอครับไม่รู้จะมาถูกทางหรือไม่คราวนี้ไปดูทางฝั่งสีส้มกันบ้างครับ
ยุคของเรเนซองส์
มันต้องเกี่ยวกับเสาอะ
เสาโรมัน
เสาโรมันมีอะไรอะ
มีอะไรบ้าง
มีอาเทนาเป็นตึกอาเทนาอาเทนาเสาอาเทนามีทั้งหมดสิบหกเสาอยู่รอบตึกอาเทนา
สิบหกเสา
พี่รู้แล้ว
อังกฤษอะ
อังกฤษพี่ตอบได้เลยเกาะอังกฤษเมื่อก่อนที่แบรดพิตเล่นอะ แบรดพิตเล่นอะ
เรื่องเรื่อง
ทอยทอย
ทอยทอยมันม้ารถม้าสปาร์ตัน
สปาร์ตัน
สี่ร้อย
สามร้อย
สามร้อย
มึงไปเพิ่มไปเพิ่มไปสี่ร้อยสามร้อย
สามร้อย
ร้อย
สามร้อยบวกกับสิบหกเพิ่มจุดทศนิยม
ศูนย์
สามหนึ่งหกศูนย์
สามหนึ่งหกศูนย์
แหมพูดผิดพูดถูกแบบนี้ถ้าถอดรหัสได้นี่ฮาเลยนะครับคุณผู้ชม
โอ้ย
นี่พี่อุตส่าห์ใช้
ตอนนี้เวลานี้ก็ผ่านไปเรื่อยแล้วครับคุณผู้ชมพอจะนึกออกหรือยังว่าผสมอังกฤษสไตล์โรมันนี่จะถอดมาเป็นตัวเลขอะไรครับตอนนี้กลับมาดูทางฝั่งสีเขียวกันบ้างครับ
ผสมมิตรแบบภาษาอังกฤษเหรอ mix
mix เอามาเป็นเลขโรมันได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะเอาอะไรนะ
เอา mix มาเขียนเป็นเลขโรมัน
อ่ะลองเขียนดิลองเขียนดิ
เออ M
M
M มันมีปะ
M มีไหม
มี
M เท่ากับอะไรเลขอะไร
M ห้าสิบหรือเปล่า ไม่ใช่สิ
เอาละครับทีมนี้นี่คิดถึงระบบเลขโรมันขึ้นมาแต่ไม่แน่ใจว่าจะถอดมาเป็นตัวเลขอะไรครับ
เลขอะไรเลขอะไร
หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า
เชิญครับ
ศูนย์ศูนย์เก้า
เดี๋ยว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 มันเร็วมากเลยอะ
โอ้โหสีเขียวนี่ถอดรหัสลับของเราได้เลยครับรวดเร็วเหลือเกินครับส่วนสิ่งของที่อยู่ในเซฟวันนี้นี่ผมบอกได้เลยครับว่าไม่ใช่สิ่งของธรรมดาธรรมดาแน่นอน
ในนี้ครับจะมี choice ของเราเลือกครับ ฟึบ
และวันนี้น้องๆนี่ต้องเลือกผู้ช่วยในการมาช่วยยกถังน้ำมันนั่นเองครับซึ่งก็ได้แก่หนุ่มหล่อล่ำกล้ามใหญ่หรือจะเป็นสองสาวพริตตี้สุดเซ็กซี่คู่นี้ครับซึ่งวันนี้น้องๆจะต้องยกถังน้ำมันถึงสี่ใบกันเลยทีเดียว
หนึ่งหรือสองครับตัดสินใจครับ
เราเลือกเลขอะไรกันดีอะ
สองก็ได้นะ
ทำไมอะ
เฮ้ยสองคนเลยนะช่วยกันยกพี่ตี้ก็ยกได้
สองคนสองคนอ่ะแบงค์สองคนสองแรงใช่ป่ะเนตคิดไง
ว่าไง
เนต
แต่ว่านักกล้ามมันมันสามารถยกของหนักได้นะพี่ แบบยกถังอะไรอย่างเงี้ย
ยกได้
นี่สองสองแรงนะ
นี่แรงเขาแบบใหญ่ว่ะ
ผู้ชายด้วยนะพี่
เต็มเต็ม
ในทีมนี่แบ่งกันเป็นสองเสียงเลยครับแต่สุดท้ายก็เลือกนักกล้ามเพราะน่าจะแข็งแรงและช่วยงานหนักได้แหมซึ่งทีมนี้ถือว่าถอดรหัสลับได้ก่อนก็มีสิทธิ์จะเลือกก่อนแบบนี้แหละครับส่วนตอนนี้ต้องส่งแรงใจไปเชียร์ทีมสีส้มให้ถอดรหัสได้สักทีเลยครับ
ให้กำเนิดโดยเซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยเซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยเกิดเมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งหกเจ็ดแปด พี่ก่อนเลยหนึ่งหกเจ็ดแปด
ตัวเลขปะ
ตัวเลขตัวเลข
มันมีเรื่องตัวเลขโรมันอ่ะ
อ๋อเออใช่
แต่ว่ามีตั้งหลายตัวนะ
แหมเหมือนว่าจะมาถูกทางกับเขาบ้างเลยเหรอครับ
I ไม่มันก็จะแบบว่า I I ก็หนึ่งใช่ป่ะ
ครับ
V ก็ห้าแล้วก็ A ก็สิบ
เออ
ให้ตัวนึง
อังกฤษสไตล์
ผสม mix M I X mix mix อังกฤษ M เท่าไหร่เฮ้ยเป็นไปได้ไหม
M หนึ่งพันป่ะ
I กับ X มันจะได้เป็นเป็นเก้าป่ะ
I X ใช่เก้า
เก้าเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าป่ะ
ลองกดดูลองกดดู
เออเอออ่ะอ่ะอ่ะ
เอานะหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า
โอ้โห
แหมต้องบอกเลยครับว่าทีมนี้ใช้เวลาอยู่นานทีเดียวครับแต่ก็ต้องขอแสดงความยินดีที่ถอดรหัสลับกับเขาได้สักทีครับแต่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยถ้าจะเลือกนักกล้ามไปเป็นผู้ช่วยงานครับถึงอย่างไรตอนนี้ก็รับสองสาวพิตตี้ไปเป็นของขวัญปลอบใจแทนก็แล้วกันถึงจะไม่บึกบึนแต่ก็มีถึงสองคนด้วยกันรับรองว่าสนุกแน่นอนแหละครับแต่ตอนนี้เรามาฟังเฉลยรหัสลับวันนี้กันก่อนครับผสมอังกฤษสไตล์โรมันวิธีถอดรหัสลับก็คือให้เขียนคำว่าผสมเป็นภาษาอังกฤษจะได้คำว่า mix และให้มองในรูปแบบของตัวเลขโรมัน M ในตัวเลขโรมันมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ix ในเลขโรมันมีค่าเท่ากับ เก้า เมื่อนำมาบวกกันจะกลายเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า ช่วงหน้ามาดูแนวคิดเจ๋งๆจากศรีบุญญานนท์และจุฬาภรณ์เพชรบุรีกันว่าทั้งสองทีมจะใช้เชือกในการย้ายถังน้ำมันด้วยวิธีใดห้ามพลาดนะครับสร้างสรรค์และสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ